ย้อนกลับไปที่คุณณัฐพลอีกทีดีกว่า
อืม
หลังจากกลับเข้าไปในกระทรวง กลับเข้าไปในรั้วกระทรวง คุณณัฐพลก็ให้สัมภาษณ์
ใช่ค่ะ
ไปฟังคุณณัฐพลเปิดใจกันสักนิดหนึ่งสิครับ หลังจากต้องเผชิญหน้ากับนักเรียนเลว
อืมเชิญค่ะ
ค่ะพี่คะเมื่อกี้ออกไป
ได้เจรจาพูดคุยรับฟังข้อเสนออะไรบ้างคะ
ที่
ครับก็ผมก็เปิดโอกาสให้น้องๆได้
ที่น้อง
มาแสดงความคิดเห็นนะครับ แล้วก็พร้อมจะรับฟังนะครับ เพียงแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกับน้องๆจำนวนมากครับจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ก็ได้รับฟังความคิดเห็นจาก น้องๆที่ นั่งอยู่ตอนช่วงท้ายๆนะครับเพราะเขาให้ผมไปอยู่ท้ายๆผมก็พร้อมจะไปตรงนั้นไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ได้รับฟัง ความคิดเห็นของเขา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับการเมือง มากเท่าไหร่ นะครับ การเมืองเป็นส่วนหนึ่ง แต่มันเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาการศึกษาของประเทศไทยครับ ซึ่งผมก็ยินดีนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วก็ดีใจที่น้องๆเขาให้ความใส่ใจในเรื่องของอนาคตของเขาเอง อนาคตของน้องๆก็คืออนาคตของผมนะครับ อนาคตของพวกเราทุกๆคน สิ่งที่เขาเรียกร้องก็ไม่มีอะไรที่ เกินความคาดหมายนะครับ และหลายๆเรื่องจริงๆแล้วทุกเรื่องยกเว้นหนึ่งเรื่อง เราอยู่ในกระบวนการที่ทำอยู่นะครับ เรื่องที่ เขาอยากให้มีแล้วเรายังทำได้ไม่ดีหรือว่ายังไม่ตกผลึกก็คือเรื่องของช่องทางสื่อสารระหว่าง ผู้บริหารผู้มีอำนาจในการตัดสินใจในส่วนของกระทรวงศึกษากับ นักเรียนนะครับที่ต้องการ เรียกร้องอะไรบางอย่าง ซึ่งอยู่ในเหตุผล ช่องทางตรงนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้เปิดกว้างนะครับ ก็ดีใจในหลายๆ คนที่พูดนะครับ พูดถึงความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาแปลว่าเขาไม่ได้คิดถึง ตัวเขาเองครับเขาคิดถึงเพื่อนๆที่ ไม่ได้รับการศึกษาที่เท่าเทียมกัน อันนี้เราพร้อมปลดล็อกอยู่แล้ว ถ้าใครติดตามเนี่ยก็จะทราบว่ากระทรวงศึกษาธิการกำลังจะหาแนวทางปรับหลักสูตรปรับ ทั้งสื่อการเรียนการสอนและทุกๆเรื่องครับเพื่อทำให้เราทันต่อสถานการณ์ของ โลกแล้วก็สร้างความสามารถในการแข่งขันณปัจจุบัน ก็มีบางเรื่องที่น้องๆอาจจะมองว่าเป็นการแสดงสัญลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ของไทยนะครับ คือเคารพธงชาติแล้วก็ชู3นิ้วในระหว่างเคารพธงชาตินะครับเขาก็ถามว่าทำไมเราไม่ทำ อย่างนี้เป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยไปเลยล่ะจริงๆก็เป็นความคิดที่เข้าใจได้นะครับ แต่เพียงแต่ผมก็อธิบายว่า น้องๆทุกคนก็มีความรักชาตินะครับ เหมือนกับทุกๆคนทั่วโลกและยิ่งวันนี้ต้องมีความรักชาติมากมากมากๆด้วยนะครับสำหรับทุกๆคน สิ่งที่แสดงออกเป็นมาตรฐานของโลกเนี่ยก็คือการยืนตรงในระหว่างที่ธงชาติ มีการ ร้องนะครับไม่ว่าจะเป็นของชาติไทยหรือของชาติไหนก็แล้วแต่เราจะเห็นการแข่งขันกีฬาก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับเขาก็พูดขึ้นมาเขาบอกว่าแล้วทำไมเราต้องไปเหมือนคนอื่นนะครับทำไมเราไม่เอาสัญลักษณ์นี้เป็นของเรานะครับอันนี้ผมยังตอบไม่ได้ครับเพราะว่า ในมุมมองทางความคิดก็อาจจะยังมีความแตกต่างกันไปนะครับแต่อย่างที่ผม
ครับเอาละครับตามสมควรครับตามสมควรเนี่ยนะฮะตามสมควร
คุยเยอะคุยยาวเหมือนกันนะเนี่ย
ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะ
ค่ะ
ก็ต้องให้เครดิตคุณณัฐพล ทีปสุวรรณ
ค่ะ
อย่างแรกเลย กล้า ที่จะออกไปเผชิญหน้ากับนักเรียนเลว
ทั้งที่รู้ว่าต้องเจออะไรเชื่อว่าท่านต้องรู้อยู่แล้วล่ะ
ถูกต้อง เด็กยุคนี้มันแรง
ค่ะ
ดังนั้นการออกไปเผชิญหน้ากับเด็กที่กำลังอารมณ์ขึ้นขนาดนั้นจะเจออะไร
รู้ได้ล่วงหน้า
สามารถคาดเดาได้ว่าจะเจออะไร
ค่ะ
แม้กระนั้นก็ตัดสินใจออกจากห้องทำงาน
อืม
ลงจากหอคอยงาช้าง
อืม
ลงไปเผชิญหน้ากับนักเรียนเร็วตรงนี้ต้องให้เครดิตกับคุณณัฐพลอย่างนี้สิครับอย่างนี้สิครับ
อืม ค่ะ
อย่างที่สองมุมมองต่อเด็กๆนะ
อืม
มุมมองต่อเด็กๆของครูตั้นครูณัฐพลถือว่าใช้ได้นะ
รับฟังดูเก็บข้อมูลมาได้พอสมควรได้คุย
มีอากัปกิริยามีท่ามีท่วงท่าในการรับฟัง ชมเด็กชมว่านักเรียนเลวยุคนี้ ไม่ได้มองแต่ตัวเอง
อืม
ไม่ได้สายลมแสงแดด
ค่ะ
คิดถึงบ้านเมืองคิดถึงการเมือง
ใช่ค่ะคิดถึงอนาคต
ขณะเดียวกัน
อืม
ก็คิดถึงเรื่องการศึกษา
อืม
สามารถแลกเปลี่ยนมุมมองในเรื่องของการศึกษาได้ด้วย
ซึ่งสะท้อนโดยตรงจากเด็กๆอ่ะ
ใช้ได้เลย
อืม
ใช้ได้ก็โอเค
อืม
ถ้ามีทัศนคติต่อเด็กอย่างนี้และถ้ามีท่วงทำนองอย่างนี้ต่อเด็กนะผมคิดว่าก็ต้องให้เครดิตกับคุณณัฐพลละ
ค่ะ
อันนี้ต้องชมนะชมจริงๆชมจริงๆ
อืม อืม